วันนี้ค่ะ โดนฟ้องเรื่องอะไรเอ่ยใครฟ้องใคร
หนูพูดความจริงเลย ตลอดสองปีเนี้ย หนูก็ยกโทษให้ไปแล้ว แล้วก็ไม่เคยที่จะฟ้องพี่ปู มัณฑนาเลย แล้วก็ ก็ไม่เคยคิดว่าพี่ปูจะหนูคิดว่าพี่ปูจะเมตตาไม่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 ฟ้องหนูแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันผ่านมาก็ เยอะมากแล้วอะไรเงี้ย มันควรที่จะเริ่มต้นใหม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้ มันเป็นเรื่องเดิมใช่ไหมคะแล้วก็ เอามา
ฟ้อง
ฟ้องหนู
คุณทนายอันนี้คือครูเป็นโจทก์ฟ้อง
คุณปูเป็นโจทก์ฟ้องฟ้องลิลลี่จำเลยที่หนึ่งพี่เป็นจำเลยที่สองทนายกุ้งเป็นจำเลยที่สองด้วยนะคะฟ้องซึ่งเป็น
ลิลลี่เหงียนเหรอคะ
คลิปเมื่อปีที่แล้วตอนช่วงที่เดินสายออกรายการกันนะคะแล้วก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้ฟ้องซึ่งมาฟ้องซึ่งมาฟ้องปีนี้ นะคะ
ที่ปูฟ้องคดีอะไร
เขาฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทหาว่าไปทวงหนี้เขาออกสื่อแล้วก็ไปประจานเขา
มันมีข้อความไหนเป็นพิเศษไหมที่เขารู้สึกว่าอันนี้หมิ่นประมาทเขา
ซึ่งตอนนี้พี่ยังไม่เห็นข้อความที่ฟ้องมาเขาฟ้องมาเนี่ยซึ่งในในคำฟ้องพี่ก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาบอกเอาคลิป ว่าทางลิลลี่กับพี่หมิ่นประมาทเขาอ้างว่าจะส่งคลิปแต่ยังไม่ส่งข้อมูลมาเลยซึ่งในคำฟ้องพี่ก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาฟ้องว่าพี่หมิ่นประมาทข้อความไหนตรงไหนก็ยังไม่เห็นว่าข้อความไหนที่หมิ่นประมาทเขาซึ่งเขายังไม่ได้ส่งหลักฐานอะไรมาเลย
พี่ยังไม่เห็นสำนวนใช่ไหมครับ
เห็นสำนวนเห็นแล้วแต่ว่าในคำฟ้องเขาไม่ได้บรรยายมาว่าพี่หมิ่นประมาทหรือพูดอะไร
ตรงไหน
ยังไงอ่าเขาอ้างว่าเขาจะส่งสารอ่าภายหลังในชั้นพิจารณาก็ซึ่งอาจจะเป็นวันนี้อ่าก็คือวันนี้เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องทั้งสองคดีซึ่งลิลลี่ถูกฟ้องสองคดีเป็นจำเลยทั้งสองคดีแต่ส่วนพี่เป็นจำเลยหนึ่งคดีเอาในวันนี้ค่ะ
ของลิลลี่อีกคดีหนึ่งคดีอะไร
อ่าหมิ่นประมาทเหมือน
นี่
เหมือนกัน
กัน
ก็เหมือนกัน
ใช่ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วใช่เป็นคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วเหมือนกัน
สองวาระ
อ่าซึ่งเขาบอกว่าเขาเพิ่งทราบเพิ่งเห็นข้อความ
ถ้าเป็นการฟ้องหมิ่นประมาททั้งสองคดีเลยที่ลิลลี่โดนซึ่งแสดงว่าข้อความคนละข้อความ
ใช่ อ่าคนละคลิปคนละข้อความใช่ค่ะแต่ว่าในในที่ผู้ฟ้องมาเนี่ยพี่ก็ยังไม่ทราบว่าข้อความที่เขาฟ้องมาคืออะไรเพราะยังไม่มีการบรรยายมาให้อ่าเพียงแต่ว่าจะเสนอศาลในภายหลังก็เลยไม่รู้ว่าจะสู้ตรงไหนเหมือนกัน
คนละคลิป
ถ้ามันเป็นของ
ลิลลี่คิดว่าลิลลี่คิดว่าตัวเองไปหมิ่นประมาทเขาเรื่องอะไรอ่ะเพราะว่าโดนฟ้องสองโดนฟ้องสองคดีนั่นหมายความว่าเราได้พาดพิงเขาสองเรื่องที่เรารู้สึกว่าเขารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มัน คือว่ามันนานแล้วอ่ะ
จำไม่ได้
มันนานแล้ว มันจะสองปีแล้วอ่ะ แล้วก็เงินที่ ที่หนูไม่ได้คืนก็สามปีแล้วนะใช่ไหมแล้วก็หนูก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว แล้วก็ ก็อยากให้อยากให้ เมตตาหนูเถอะ เออถอนฟ้องได้ไหมแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ หนูไม่มีอะไรให้หนูก็ยังพูดคำเดิมไม่มีเงินให้ แล้วก็ ถ้าจะให้หนูต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ยอมจำนนให้ได้
ตอนนี้ที่ร้องไห้มันเป็นความรู้สึกยังไงอะคะมันแบบ มันความรู้สึกยังไงใจ
เหมือนน้ำตามันมันอยู่ในข้างใน ข้างในมากกว่า หนูเหนื่อยมากเลยสองสองปีเนี้ย ขึ้นศาล หนูก็ได้บทเรียนเยอะมากมันมีผลกระทบกับ ลูกกับครอบครัว หนู ถ้าไม่อยากให้หนูอยู่เมืองไทยก็ ซื้อคอนโดซื้อทุกอย่างของหนูไปซะหนูจะออกจากประเทศนี้ให้แล้วก็ เขาจะได้สบายใจแบบว่า
ทำไมเรารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ประเทศไทยอะคะ
หนูไม่รู้อ่ะ
คือนายทางกฎหมายมันคือยังไงเพราะลิลลี่รู้สึกแบบนี้ว่าเขาฟ้องลิลลี่เพื่อให้เพื่อเอาผิด อาญาแล้วแบบลิลลี่อยู่ประเทศไทยไม่ได้
คือคือตอนนี้พี่ก็มีเรื่องข้อต่อสู้อยู่นะคะแต่ว่าอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าจะสู้ประเด็นไหนเรื่องอะไรแล้วก็ส่วนที่ที่บอกตอนแรกว่าซึ่งการที่เขาฟ้องบรรยายฟ้องมาพี่ยังไม่รู้ว่าข้อความไหนที่หมิ่นประมาทเขาก็ยังไม่เห็นข้อความแล้วก็มันมีประเด็นอีกหลายประเด็นอาจจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายอันนั้นพี่ก็เดี๋ยวไว้ไปซักค้านในวันนี้ในห้องพิจารณาอ่าค่ะ
แล้วก็คือช่องไหนที่สามารถทำให้ลิลลี่ประเทศไทยไม่ได้
ก็คือเท่าที่ทราบมาตอนไม่แน่ใจว่าเขาอาจเคยกล่าวหาว่าลิลลี่เป็นคนต่างด้าวเนาะอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะไม่แน่ใจว่ามีคนไปร้องภาษีเรื่องลิลลี่ด้วยเรื่องภาษีด้วยก็คือง่ายๆว่า ทำให้เสียหายเยอะมากเหมือนกันอืมนั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วเราไม่ทราบก็ที่เขา
ในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดแบบนี้อันไหนไม่เป็นไม่ไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเราจะฟ้องกลับอะไรไหมครับมีแผนแบบนี้ไหม
จริงๆแล้วเราไม่เคยคิดจะฟ้องถ้าอะไรที่ไม่ได้เสียหายหรืออะไรที่ก็ไม่เคยฟ้องมาตลอดอยู่แล้วที่ผ่านมา
หนูไม่เคย
ไม่เคยคิดจะ ไม่เคยฟ้องกลับแล้วก็ไม่คิดจะฟ้องเขาด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งซึ่งมันมีข้อความที่ทำให้ลิลลี่เสียหายตั้งแต่แรกแต่ว่าลิลลี่ก็ไม่เคยคิดจะฟ้องเขา ส่วนตัวพี่เองเนี่ยถ้าอะไรที่มันไม่กระทบมากหรือไม่ทำให้เราสูญเสียสูญเสียชื่อเสียงเนี่ยพี่ก็ไม่ทำแต่บางคดีที่พี่ฟ้องไปทำไปเพราะว่าเนื่องจากว่ามันล้ำเส้นเกินล้ำเส้นเกินก็ต้องทำตอบโต้บ้างในบางอย่างนั่นเองค่ะ
อย่างวันนั้นที่แถลงมีพี่ลูกหมีด้วยทนายถ้ามองในมุมกฎหมายค่ะเขาฟ้องแค่ทนายกับลิลลี่แต่ว่าไม่ได้ฟ้องพี่ลูกหมี
คือจริงๆพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปไหนว่าส่วนใหญ่ทุกคลิปมันมีลูกหมีมีอาจารย์เดชาอยู่ด้วยตลอดแต่พี่ไม่รู้ว่าเอาคลิปไหนมาฟ้องเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บรรยายชัดเจนบอกวันที่แต่ว่าไม่ระบุคลิปที่ชัดเจนว่าคลิปไหนพี่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาฟ้องว่าที่หมิ่นประมาทยังไงซึ่งแต่ละคลิปที่เอานั่งอยู่ด้วยกันน่าจะมีทั้งลูกหมีทั้งอาจารย์เดชาก็นั่งอยู่ด้วยตลอด
เพราะอะไรอะคะ
พี่ก็เลยไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่า ที่ไปพูดกระทบเรื่องอะไร อีกส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราบอกว่าไปออกรายการเคลียร์ชัดๆของคุณบุ๋มปนัดดาเนาะคลิปนั้นที่มาฟ้องเนี่ยอาจารย์เดชากับลูกหมีก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ด้วยซึ่งพี่ก็สองคนนั่งในรายการ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายในรายการเลยพี่ก็ยังมองว่าทำไม เลือกคนฟ้องอ่ะเลือกฟ้องเฉพาะบางคนแล้วก็พี่ผิดประมาทตรงไหนนั่นเอง
ลูกหมีคิดว่าอะไรทำไมตัวเองรอด
ค่ะ ก็ไม่รอดนะคะลูกหมีก็โดนฟ้องมาสองคดีนะคะก็เป็นจำเลยสองคดีในคดีหมิ่นประมาทแต่ว่าเอ่อตอนนี้คดีหมิ่นประมาทที่ปูมัณฑนาหิมะทองคำฟ้องมาเนี่ยหนึ่งคดีเนี่ยศาลก็
คดี
คดีมันมีคดีที่อาจารย์เดชาทนายกุ้งแล้วก็ลูกหมีเป็นจำเลยนะคะก็ศาลก็ไต่สวนสืบสวนจำเลยไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่โจทย์โจทย์
โจทก์สืบสวนโจทก์นะคะซึ่งศาลจะอ่านคำสั่งในวันที่สามสิบมกรานี้นะคะและอีกหนึ่งคดีเป็นลูกหมีกับอาจารย์เดชาที่เป็นจำเลยค่ะก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้วันจันทร์
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองจันทร์ที่ยี่สิบสองธันวานี้ค่ะก็ต้องไปศาลนะคะก็เป็นการสืบพยานอยู่ค่ะก็
ไปส่วน
สองสองคดีที่เราเป็นจำเลยหกคดีที่เราเป็นโจทก์ แต่หกคดีเนี้ยของลูกหมีเนี่ยหนึ่งคดีแพ่งที่ศาลตัดสินแล้วให้ปูมัณฑนาหิมะทองคำจ่ายเงินเราสองล้านเขาก็ไม่ได้จ่ายเขาก็ยื่นอุทธรณ์อีกห้าคดีที่เราเป็นโจทก์ก็ศาลประทับรับฟ้องเกือบทุกคดีหมดแล้วค่ะก็ต้องรอเวลาการการตัดสินแต่ของลูกหมีเป้าหมายคืออยู่ที่คดีฉ้อโกงค่ะ คดีฉ้อโกงเนี่ยศาลนัดลูกหมีอีกทีวันที่สี่ห้าหกเดือนกุมภาคดีนี้เป็นคดีที่ปูมัณฑนาหลอกหลอกลูกหมีลงทุนถูกไหมคะลงทุนธุรกิจกระเป๋าซึ่งเป็นคดีคล้ายๆกับอ้อมพัชมนที่ปูโดนติดคุกสองปีไม่รอลงอาญาลูกหมีรอคดีใหญ่นี้คดีอาญาถ้าเกิดลูกหมีชนะคิดว่าปูมัณฑนาก็มีมีสิทธิ์ติดคุกมากกว่าสองปี
แล้วคดีที่ทางพี่ปูเขายื่นอุทธรณ์ไปตอนนี้คือถึงไหนแล้ว
ก็ก็แค่ยื่นอุทธรณ์นะคะก็ยังยังไม่ได้ไปถึงไหนค่ะในคดีแพ่งแล้วก็เอ่อมันก็มีคดี
ที่ตอนนี้ยื่นอุทธรณ์ก็รอหมาย
เอ่อ เขายื่นอุทธรณ์อยู่ใช่
เรา ทางที่ยังไม่รับหมายอุทธรณ์เพราะว่าถ้ารับหมายอุทธรณ์ก็ต้องมีการแก้อุทธรณ์ต่อไปในส่วนเราก็ชุดแพ่ง
ใช่ ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะก็คดีที่อื่นๆที่ทางลูกหมีไปตรวจฟ้องหมิ่นประมาทก็รอสืบพยานในปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคดีที่ลูกหมีถูกฟ้อง หมิ่นประมาทที่ไม่ใช่โดนแค่กับลิลลี่นะโดนกับลูกหมีด้วยโดนฟ้องร่วมกับอาจารย์เดชากับลูกหมีด้วยที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งไต่สวนเสร็จไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นรอฟังคำสั่งสามสิบมกราคม
มกรา
ปีหกเก้าส่วนอีกคดีหนึ่ง ลูกหมีโดนฟ้องคู่กับอาจารย์เดชาก็จะไต่สวนยี่สิบสองมกราคมยี่สิบสองธันวาคมนี้สัปดาห์หน้าอีกคดีหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์เดิมเมื่อของปีที่แล้วทั้งหมดอ่าคือเป็นเหตุการณ์เก่าค่ะก็คือเพิ่งกลับมาฟ้องเมื่อปีนี้ที่ไต่สวน
ธันวา
วันนี้จะมีโอกาสได้เจอกับพี่ปูมัณฑนาในรอบ
พี่
กี่ปีกี่เดือนคะ
น่าจะ ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีกับสองปีของลิลลี่นั่นนานแล้วไม่กับสองปีมั้งแต่ของส่วนของพี่ก็เจอกัน
กับสองสองปี
เจอเรื่อยๆ
บ่อยๆเจอ
หนู
ค่ะลูกหมีก็เจอ
เรื่อยๆ
หนูก็อยากเจอพี่เขานะหนูก็อยากถามว่า เขาเกลียดหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าไปถามค่ะในศาลถามไม่ได้อย่าไปคุยกับเขาค่ะ
คือแบบ
แล้วเรามองภาพได้ไงเอ่ยการเจอกันในห้องพิจารณาคดีวันนี้
คือหนูไม่ได้คิดอะไรเลยก็ ก็ขอให้พี่เขามีความสุข ถ้าหนูทุกข์แล้วเขามีความสุขก็โอเค
คิดว่าจะมีโอกาสได้ทักทายได้พูดคุยกันไหมคะ
หนูอ่ะ คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะ ให้อภัยกันดีกว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง ลงโทษกันก็ดี อะไรแบบนี้ หนูก็เหนื่อยมากเลยการขึ้นศาลมันไม่ใช่ มันลำบาก มันลำบากค่ะแล้วก็ หนูก็ไม่ได้มีเงิน จ้างทนายแล้วก็ฟ้องเขาอะไร
ความรู้สึกตอนนี้ที่มีกับพี่ปูมัณฑนาความรู้สึกยังไงสามารถ มันยังเหลือมิตรภาพแบบเป็นความรู้สึกแบบยังไงบ้างโกรธ
ไม่โกรธไม่เกลียด เป็นห่วง สงสารเป็นห่วง อยากให้ พี่ปู กลับมาโลดเล่นในวงการบันเทิงเหมือนเดิม ขอโทษ แล้วก็ ถ้าขอโทษจากหัวใจ ทุกคนจะให้โอกาสแน่ๆหนูมั่นใจแบบนั้น
ทำไมเราสงสารความสงสารเพราะอะไรเอ่ย เขาฟ้องเราแต่ว่าเราก็ยังมีความแบบ
หนูก็ทนโกงหนูก็เคยเป็นหนูก็ หนูก็เข้าใจ เข้าใจมากกว่า เขาก็เจออะไรเยอะแยะหนูก็เคยทุกข์ทรมานแบบนั้นเหมือนกัน อืม แต่ก็ไม่อยาก ก็แค่อยากให้ ลดอัตราตัวตนลงมาบ้างเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น อืมหนูไม่ได้กลัวอะไรไม่ว่า ต่อให้หนูจะติดคุกหรือไม่ได้อยู่ประเทศไทยที่หนูรักหนูก็ไม่ได้กลัว อืม หนู ยังพูดคำเดิมในโหนกระแส ถ้าหนูไม่มีตังค์ก็เข้าคุกได้
ก็ตอนนี้ที่ทราบคุณปูมีสิบเจ็ดคดีค่ะ สิบเจ็ดคดีที่คุณปูพูดในศาลนะคะมีสิบเจ็ดคดีของคุณปูมัณฑนาหิมะทองคำ
เจ็ดคดีเลย
สิบเจ็ดคดีค่ะเขาพูด
ไม่เขาพูดเอง
เขาพูดเอง
เขาพูดเองเราไม่ทราบเราไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าเขาพูดเขาเอง
เขาพูด
แต่เราไม่ทราบว่ามันทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่า
ไม่ทราบที่แน่นอนแต่ว่าเขาพูดเอง
พื้นที่มันไม่ถึงอยู่แล้ว
ก็เลยลิลลี่เขาก็คงมีความเป็นห่วงคุณปูมากค่ะเพราะคดีมันเยอะก็จะเหนื่อยหนัก ลิลลี่แค่สองคดียังเหนื่อยขนาดนี้ลูกหมีแปดคดีคุณปูสิบเจ็ดคดีก็คงจะเหนื่อยมากก็ลิลลี่คงไม่อยากให้คุณปูเหนื่อย
ไม่เกิดมาก็ไม่เคยมีคดีอะไรเลยเนาะทำไมต้องมาแบบ แค่ เรื่องเงินทำไมจะต้องแบบ ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่คิดถึงอนาคต ครอบครัว เออ ในวงการบันเทิง เรามีชื่อเสียง เราต้องรู้ว่าเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะอยู่ได้อะไรแบบนี้
ไม่ได้ค่ะการที่เขา
หนูแค่คิดว่าแค่ความพลาดนิดเดียวเองอะความพลาดนิดเดียวมันแก้ไขได้ก็แค่ขอโทษแค่นั้นเอง เออ ไม่คืนเงินก็ยังไม่เป็นไรก็แค่ขอโทษมันทุกอย่างก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือแล้วอะ
การที่เขามีตั้งสิบเจ็ดคดีแต่เขาก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันคุณทนายมองในไงอะคะในแง่ในแง่ของกฎหมายหรือแบบหรือเขามีความมั่นใจอะไรยังไงตรงไหนหรือเปล่าก็ถึงได้แบบ
ก็อันนี้เรื่องสิบเจ็ดคดีพี่ไม่ไม่ทราบเนาะแต่ว่ารู้ว่าเขามีหลายคดีอ่ะแต่ว่าถ้าคนมีคดีเยอะๆอ่ะถ้าจะมั่นใจขนาดนี้น่าจะเป็นมาจากทนายความก็มีส่วนนะว่าน่าจะมีส่วนเนื่องจากว่าอาจให้ความเชื่อมั่นมั่นใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูแล้วถ้าเป็นพี่เนาะเป็นทนายความอ่ะพี่ดูแล้วอะไรที่มันน่าจะแบบไม่รอดหรือว่าอะไรดูแล้วสู้ไม่ได้ไม่ไหวก็ต้องถอยขอโทษหรือจบอะไรยอมเคลียร์อะไรมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้พี่มองว่าน่าจะเป็นทนายก็มีส่วนสร้างความมั่นใจให้กับเขาเยอะอาจจะให้สัญญาหรือความเชื่อมั่นของเขาว่าต้องชนะแน่ๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาก็เลยมีความมั่นใจสูง
สามารถฟ้องได้เรื่อยๆ
พี่ว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แล้วหลังจากนี้แนวทางหลังจากนี้จะยังไงบ้างคะเรื่องของคดี
ก็ลิลลี่วันนี้พี่ก็เป็นจำเลยกับลิลลี่ด้วยพี่ก็คงสู้เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็เตรียมหลักพยานหลักฐานมาพอสมควรเรื่องทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยพี่ก็สู้เต็มที่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่า เป็นคดีอาญานี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันก็คือมันเป็นโทษจำคุกอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะงั้นพี่ก็ต้องสู้เอาตัวเองให้รอดทั้งสองคนเหมือนกันค่ะเพราะว่าพี่ก็มีหนทางอยู่ที่จะต้องต่อสู้ค่ะ
เพราะว่า ก็อย่างที่หนูพูดเคยพูดในรายการโหนกระแสถ้าเกิดแบบจะฟ้องหนูเพื่อเอาเงินอ่ะก็พูดคำเดิมว่าหนูไม่มีเงินให้อ่ะก็เอาหนูไปติดคุกได้เลย
ส่วนนี้เราก็เผลอบอกเขาไปแล้วว่ายกให้
หนูยกให้ยังพูดคำเดิมว่าหนูยกนี้ให้ก็ อยากทำอะไรก็ทำแล้วแต่ จะกรุณา
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ